สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับลูกศิษย์ หลวงปู่แผ้วนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมทางช่องลุงโตพระเครื่องนะครับ ก็ก่อนอื่นลุงโตก็เช่นเคยนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ได้ เช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรวัดรางหมันนะครับกับลุงโตนะครับลุงโต ก็จะรีบจัดส่งให้ทุกท่านนะครับแล้วก็ยัง ดู ติดตามนะครับการ พัสดุนะครับว่าถึงท่านหรือยังนะครับจัดส่งให้ภายในวันนั้นนะครับวันที่ได้รับการโอนเงินนะครับยกเว้นเพื่อนๆที่ โอนเงินมาตอนช่วงกลางคืนนะครับช่วงกลางคืน ก็ส่งให้ช่วงเช้านะครับก่อน ช่วงเช้านะครับ ถ้าวันเสาร์ก็เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะรีบส่ง ลุงโตก็อยู่บ้านทั้งวันนะครับก็จะรีบส่งให้อย่างรวดเร็วนะครับท่านที่ ตกลงเช่านะครับ วันนี้นะครับลุงโตก็ได้แถม พยันธงนะครับให้กับเพื่อนๆ ทั้ง4ท่านนะครับที่เช่าพระกับลุงโตไปนะครับก็ยังเหลือนะครับเหลือ4ผืนนะครับเป็นพยันธงนะครับ4ผืนนะครับ พรุ่งนี้ถ้าใครเช่าพระนะครับไม่ว่าราคาเท่าไหร่ลุงโตก็จะแถมพยันไปในกล่องพระให้เลยนะครับเป็นพยันนะครับ4ผืนนะครับ สำหรับวันนี้เราก็ มาชมมาส่องเหรียญกันเลยนะครับ มาส่องมาศึกษาเหรียญเช่นเคยนะครับก็เรียงตามพศนะครับวันนี้ก็ มีหลายรุ่นหลายองค์นะครับให้เพื่อนๆได้ชมได้ศึกษากันนะครับ เหรียญรุ่นแรกก็เป็น เหรียญร่มเย็นเช่นเคยนะครับร่มเย็น เนื้อทองแดงรมดำนะครับเป็นเหรียญที่ปลุกเสก1ไตรมาสนะครับเหรียญร่มเย็นนะครับ การส่องเหรียญรุ่นนี้ก็ลุงโตก็แนะนำหลายครั้งนะครับโค้ดระฆังก็จะตอกคมลึกนะครับจะเห็นเป็นเม็ดเลยนะครับที่หัวระฆังนะครับ หูจะหนานะครับเห็นเม็ดตาหลวงปู่นะครับมองไปด้านข้าง ตรงนี้ก็จะนูนหนานะครับเหรียญแท้จะมีน้ำหนักนะครับขอบหนานะครับ ขอบข้างหนานะครับด้านหลังก็ ฉลองอายุ87ปีนะครับ มีคำว่าร่มเย็นนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็หลวงปู่ก็ปลุกเสกให้1ไตรมาสนะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาเช่าหาก็ 1,500 บาทครับ ปี52นะครับก็มาถึงปี53เลยนะครับปี53คือเหรียญกรรมการ เรียกว่าเหรียญกรรมการหนึ่งที่ระลึกสร้างพระอุโบสถนะครับ วันนี้ก็มีเนื้อทองแดงนะครับเนื้อนวะก็มี 3-4 เหรียญเพื่อนๆก็เช่าไปแล้วนะครับเนื้อทองแดงก็จะผิวออกประมาณนี้ครับเหรียญกรรมการหนึ่งจะไม่มีกล่องให้นะครับเหรียญกรรมการหนึ่งเป็นรูปไข่ขนาดกลางนะครับสร้างน้อยมากนะครับ ทองแดงก็สร้าง 1,500 เหรียญนะครับนวะก็500 เหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ตำหนิจุดจ่ายตังค์นะครับ เพื่อนๆต้องส่องละเอียดนะครับกรรมการหนึ่งนี้เป็น ในปีที่ออกนะครับปี53 54นี้ดังมากเลยนะครับกรรมการหนึ่งเนื่องจากว่ามีการลองกันเยอะนะครับลองเหรียญกรรมการหนึ่งนะครับนักลองพระทั้งหลายก็เหรียญกรรมการหนึ่งนี้ไปลองนะครับประสบการณ์มากมายนะครับเหรียญกรรมการหนึ่ง ต้องดูให้ละเอียดนะครับพื้นเหรียญนะครับคมชัดนะครับตัวอักษรต่างๆนะครับตัวอักษรต่างๆคมชัดด้านหน้าด้านหลังนะครับ กรรมการหนึ่งนี้เก๊เนียนมากเลยนะครับช่วงนั้นนะบล็อกที่ทำเหรียญเก๊นี้ก็จะทำอย่างเนียนมากเลยนะครับหูเหรียญนะครับ หูเหรียญมุมนี้นะครับ อาจจะ มีความต่างกันเล็กน้อยนะครับในความโค้งนะครับหูเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับตำหนิจุดจ่ายตังค์เพื่อนๆต้องส่องให้ชัดนะครับต้องเห็นเม็ดตาหลวงปู่จะยิ้มนะครับเหมือนกับ มองขึ้นไปข้างบนนะครับ จะเห็นเล็บนิ้วนะครับ เล็บเท้าทั้ง5นิ้วจะต้อง เห็นนะครับเท้าจะเรียงสวยนะครับเหรียญเก๊นะครับเท้าจะมองไม่เห็นเล็บเลยนะครับแล้วก็จะเป็น ไม่สวยนะครับเหรียญกรรมการหนึ่งนี่บล็อกแม่พิมพ์ปั๊มไม่เยอะนะครับก็จะไม่เบลอร์มากนะครับ แขนจะเห็นเส้นเลือดนะครับเห็นเส้นเอ็นเลยนะครับแขนทั้งสองข้างนะครับแล้วก็จะต้องมีสี่เส้นตรงมุมนี้นะครับ ตรงซอกแขนมุมนี้นะครับจะเห็นเป็นเส้นเล็กๆ4เส้นนะครับ ถ้าไม่มีก็ วางได้เลยนะครับ โค้ดผอพึ่งนะครับ หัวจะเห็นเป็นเม็ดเลยนะครับหัวผอพึ่งตอกลงไปคมมากเลยนะเป็นโค้ดตอกคมๆนะครับ กิน เนื้อเข้าไปในพื้นเลยนะครับจุดจ่ายตังของเหรียญกรรมการหนึ่งนะครับ ราคาก็ 1,100 บาทครับ ปี53ปี54มา ปี54นะครับก็เป็นปีที่มีวัตถุมงคลออกให้เช่าบูชาเยอะมากเลยนะครับปี54ที่ระลึกวางศิลาฤกษ์วิหารนะครับเป็นเหรียญ เสมาเต็มองค์นะครับพิมพ์แรกของวัดรางหมันเลยนะครับปี54สร้างน้อยนะครับเหรียญเสมาเต็มองค์ สร้าง เนื้อทองแดงนะครับจะสร้าง 5,999 เหรียญนะครับเนื้ออื่นๆก็อย่างละ 1,900 นะครับเนื้อทองแดงครับ กรรมการหนึ่งก็ต่อโค้ด run number เป็นเสมาเต็มองค์นะครับต่อโค้ด run number นะครับเป็นเลขไทยนะครับทุกเนื้อทุกเหรียญนะครับโค้ดผอปะวัลโลตรงสังคติหลวงปู่นะครับ จุดจ่ายตังก็พิมพ์คมชัดนะครับ นิ้วมือก็จะเห็นเล็บนะครับ ตอกโค้ดตอกเลขเป็นผิวไฟนะครับถ้าผิวอื่นๆนี่เป็นเหรียญเกนะครับเป็นทองแดงผิวไฟนะครับถ้าทองแดงนะครับมีทองแดงฝาบาทอัลปาก้านวะนะครับ เงินนวะอัลปาก้าฝาบาทนี้สร้าง 1,999 เหรียญนะครับเท่ากันหมดเลยนะครับยกเว้นทองแดงก็จะสร้าง 5,999 เหรียญนะครับ ราคาเช่าหา 1,500 บาทครับ เนื้ออัลปาก้านะครับอัลปาก้านี่อาจจะสีนี้เลยนะครับสวยคม ตรงสังคติก็ผอปะวะโลนะครับ ต่อโค้ด run number นะครับอัลปาก้าก็ เริ่มหายากนะครับเนื่องจากสร้างน้อย 1,999 เหรียญนะครับเนื้ออัลปาก้าสวยคมนะครับ ตรงหูตันนะครับส่องดูก็จะเห็นมีลายๆอยู่นะครับตรงหูเหรียญตรงนี้นะครับ จะเหมือนกันนะครับทุกเนื้อเลยนะครับ น่าจะเป็นการใช้แค่บล็อกเดียวนะครับเพราะว่าสร้างจำนวนน้อยนะครับ ในช่วงปี 53 54 พระสร้างน้อยนะครับสร้างจำนวนน้อยนะครับขอบเหรียญก็จะมีรอยปิ้นเล็กน้อยนะครับขอบมุมนี้นะครับก็จะคล้ายๆกันทุกเนื้อนะครับ ปี 54ต่อไปก็เป็นปี 55 เลยครับปี 55 นี้เป็นปีแห่งความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังคงกระพันนะครับ3รุ่นดังๆเลยนะครับปี 55 รุ่นนี้ก็เป็นเหรียญเราสู้นะครับเหรียญเราสู้ไม่มีกล่องนี้ก็แจกให้ทหารนะครับในพื้นที่ภาคใต้นะครับเหรียญเราสู้ทำแจกให้ทหารโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นโค้ดฉัดนะครับมีผอพึ่งนะครับตรง โค้ดนะครับจะกินเนื้อเข้าไปนะครับเป็นตรงนี้เลยนะครับส่องดูชัดๆนะครับ ผิวมันนะครับ ทั้ง รูปใบหน้าหลวงปู่นะครับเป็นเหรียญหนานะครับมีขอบยกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับด้านหลังจะขอบหนานะครับขอบหนาเหมือนเหรียญเสาห้าเลยนะครับขอบหนาใหญ่นะครับด้านหลังมี สอนว่าเราสู้นะครับเป็นแล้วก็ยันประจำตัวหลวงปู่อัครยันนามะพะทะนะครับอาอังนะครับ ขอบตัดก็เป็นขอบตัดยุคใหม่นะครับเนี่ยขอบตัดกินเนื้อไปนิดเดียวนะครับเนี่ยนิดเดียวขอบทางนี้นะครับคมชัดมากเลยนะครับ ผิวใสนะครับเป็นทองแดงขัดเงานะครับเหรียญเราสู้นะครับ จำนวนสร้างนะครับ 9,999 เหรียญนะครับสำหรับเราสู้เนื้อทองแดงเหรียญนี้ก็สวยมากเลยนะครับผิวใสแล้วก็จะมีสีทองขึ้นมานะครับเก็บไว้นานนะครับเหรียญนี้ เหรียญใบสาเกก็ยังมีเช่นเดิมนะครับใบสาเก 2,500 บาทนะครับใบสาเก ดูเหรียญอันนี้ก่อนนะครับเหรียญ เสาห้านะครับเสาห้ารุ่นองค์นี้ก็มาพร้อมกล่องเลยครับ แต่องค์นี้ก็ลุงโตก็จะ เก็บไว้นะครับมีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันครับลุงโตองค์แชมป์นี่ให้เช่าหรือเปล่าครับเหรียญเสาห้านะครับก็มีผู้ให้ราคามาเยอะแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ปล่อย ถ้าสวยๆอย่างนี้ก็ประมาณ 8,000 กว่านะครับอีกไม่นานนี้ทะลุหลักหมื่นเลยนะครับเหรียญเสาห้านะครับยิ่งสวยๆนี่หมื่น จะหมื่นขึ้นแล้วนะครับเหรียญเสาห้าถ้าท่านใดเก็บช้านะครับก็ต้องรีบนะครับเหรียญเสาห้าองค์นี้ก็สวยมากเลยนะครับ ผิวตรงนี้ก็ กำลังจะขึ้นลุ้งสวยๆเลยนะครับเสาห้าองค์นี้นะครับเก็บไว้ประกวดได้เลยนะครับองค์นี้ ถ้าท่านใดสนใจจริงๆก็ องค์นี้ก็ สวยแชมป์นะครับลุงโตก็จะ ให้เช่าเลยนะครับ 8,000 บาทได้ครับ ใบสาเกนะครับใบสาเกยังมีอยู่นะครับยังมีจำนวน ก็ มีอยู่เช่นเดิมนะครับใบสาเกก็ 2,500 นะครับใบสาเก มาปี56ต่อเลยนะครับปี56ปี56ก็จะมีใบขี้เหล็กนะครับใบ ขอเริ่มต้นจากใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายก่อนนะครับใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายปี56นะครับเกก็ ออกมาแล้วนะครับเห็น เพื่อนๆ FC ส่งภาพมาให้ดูอยู่นะครับ โค้ดจะไม่โค้ดจะใหญ่หน่อยนะครับเหรียญเกถ้าเหรียญแท้โค้ดจะเล็กๆนะครับจะไม่กลมเสียทีเดียวนะครับโค้ดคำว่าแพ้วนะครับ ก็จะมี คำว่าแพ้วนะครับ คือสามารถอ่านเป็นตัวอักษรได้นะครับแล้วก็มีเส้นแตกสี่เส้นอยู่ด้านล่างนะครับคือเหรียญแท้นะครับใบหน้าหลวงปู่เห็นเม็ดตาคมชัดนะครับ มี ผิวมีลายเส้นนะครับอักษรคมชัดนะครับ ราคาเช่าหากันก็ 3,000 บาทครับ พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กสำหรับ หยิบผิดนะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ ของ รุ่นสุดท้ายนะครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์เล็กก็จะเป็นผอพึ่งนะครับผอพึ่งนะครับ โค้ดผอพึ่งมุมนี้นะครับถ้าเป็นพิมพ์เล็กถ้าพิมพ์ใหญ่ก็เป็นโค้ดสระแอผอพึ่งคำว่าแพ้วนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ ปี56เช่นเดิมนะครับก็ยังมีอยู่ วันนี้ก็มี3รุ่นนะครับของปี56เป็นเหรียญ เพชรกับ2นะครับเพชรกับ2ปี56อายุ92ปีนะครับ เพชรกับ2องค์นี้ก็สวยๆซีนเดิมๆเลยนะครับเพชรกับ2ปี56นะครับหลวงปู่ก็อายุ92ปีเป็นเพชรกับอายุยืนนะครับ92ปีนะครับ เหรียญเพชรกลับนะครับ ลักษณะก็จะเท่ากับห่วงเชื่อมนะครับเท่ากับลาดผล ภูนทวีนะครับ เท่ากับเหรียญเราสู้นะครับ เพชรกับ2จะ ไม่ใหญ่มากนะครับต่อโค้ดยันเทาะนะครับ พุทธคุณเท่ากับเพชรกับ1นะครับ เพชรกับ1ทองแดงก็ 30,000 บาทนะครับ เพชรกับ2ก็ 2,000 บาทนะครับ นี่อักษรคำว่าอายุยืนนะครับ หยุด บริเวณนี้เหรียญนี้ก็สวยใสเลยนะครับ สวยใส ซีนเดิมๆนะครับ ราคาก็ 2,000 บาทครับ ราคาเช่าหานะครับ เพชรกับ2ปี56ก็มี ขังๆดังๆหลายรุ่นนะครับ ใบขี้เหล็กสอทอนะครับ ใบขี้เหล็กสอทอนะครับ ปี56ออก หลังปีใหม่พอดีนะครับ ช่วงต้นมกรานะครับ แต่ถ้า ใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายนี้ออกเดือนมิถุนายนนะครับ ใบขี้เหล็กสอทอก็มีทั้งเนื้อ ทองแดงนะครับ ฝาบาทอาวาก้านะครับ นวะนะครับ เงินนะครับ มีครบทุกเนื้อนะครับ ใบขี้เหล็กสอทอนะครับ รายได้สร้างโรงพยาบาล84พรรษา มหาราชที่คลองสำบานะครับ ทองเหลืองนะครับก็900 บาทนะครับ ทองเหลืองฝาบาทนะครับ900 บาท ต่อโค้ดแต่ละเนื้อก็โค้ดไม่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอกเลขอาราบิกนะครับ run number ตรงนี้นะครับ มีอัลปาก้านะครับอัลปาก้าก็ ราคาเช่าหาก็900 บาทนะครับ สวยคมชัดนะครับ โค้ดก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเนื้อนะครับ อัลปาก้าก็จะโค้ดคำว่าพิเศษมุมนี้นะครับอัลปาก้า มีทองแดงนะครับ ทองแดง700 บาทนะครับ ก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ทองแดงจำนวนสร้างนี้ น่าจะ ประมาณ 39,000 เหรียญนะครับ เท่าที่ลุงโตเห็นเพราะว่าสร้างจำนวน ใบจองนะครับ จากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ทองแดงก็จะเป็นโค้ดลายเซ็นตรงนี้นะครับ ทองแดงเป็นโค้ดลายเซ็นมุมนี้นะครับ แล้วก็ run number ต่อโค้ดเลขอาราบิกไทยตัวเล็กๆนะครับ ถ้าตัวเลขเบอร์นะครับไม่เห็นกินผิวเนื้อทองแดงลงไปนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเก๊นะครับ นวะนะครับ นวะ 4,999 เหรียญนะครับ เนื้อนวะนะครับ ก็ จะอยู่ในกล่องอย่างนี้เลยครับ อย่างหรูเลยนะครับ มีกล่องกระดาษ อีกหนึ่งชั้นนะครับ เมื่อดึงกล่องกระดาษออกมานะครับ ก็จะเห็นเป็น กล่อง กำมะหยี่สีแดงนะครับ เนื้อนวะ ตั้งแต่เนื้อนวะไปนะครับ ก็จะอยู่ในกล่องกำมะหยี่สวยงาม เลยนะครับ เนื้อนวะ เนื้อเงินนะครับ เนื้อนวะ ราคาเช่า ก็ 2,000 บาทนะครับ เนื้อเงินเป็นเนื้อเงินใสนะครับ ใสนะมีน้ำหนักมากเลยครับเป็นเงินบริสุทธิ์เลยนะครับเนื้อเงินอยู่ในกล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับเนื้อเงิน ก็สวยงามมากครับเนื้อเงินจะตอกคำว่าโค้ดรวยนะครับ นอกจาก ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ พุทธคุณที่หลวงปู่ได้เมตตาปลุกเสกให้นะครับเหรียญเนื้อเงินเฉพาะเนื้อเงินนะครับจะตอกโค้ดรวยนะครับโค้ดรวย ครับร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะครับมีโชคมีลาภนะครับ มุมนี้นะครับถ้าเป็นเนื้อเงิน เป็นอักษรคำว่ารวยนะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับเนื้อเงิน เนื้อเงินนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับเนื้อเงิน สำหรับใบขี้เหล็กสอทอนะครับเนื้อเงินใสๆอย่างนี้นะครับก็ ราคา เช่าหาก็ 3,500 บาทครับ รอนำเลิกเพื่อนๆก็ถามมาเยอะนะครับจริงๆองค์นี้ก็ลุงโตก็ตั้งใจจะเก็บไว้นะครับหล่อนำเลิกเพราะว่าหล่อ เป็นเหรียญหล่อที่หล่อต่อหน้าหลวงปู่นะครับหลวงปู่ก็ถือสายสิญจน์ในพิธีเลยนะครับ ก็จะมีช่างหล่อพระนะครับอยู่หน้าประลัมพิธีนะครับหล่อนำเลิกเป็นหล่อแบบโบราณนะครับหูจะเป็นห่วงหนาๆอย่างนี้นะครับหล่อนำเลิกเหรียญหนามากเลยนะครับหล่อนำเลิกหนามีน้ำหนักมากเลยนะครับ ราคาเช่าก็ 3,000 นะครับหล่อนำเลิก ปี56ผ่านไปนะครับ ก็ข้ามมาปี63เลยนะครับเพื่อนๆครับ63ก็ ตามที่ให้ชมทุกวันนะครับ มาปี62ก่อนนะครับ กลับมา63ก่อนก็ได้ครับ63ก็จะมีลาภผลพูนทวีนะครับที่เพิ่งออกมานะครับปลุกเสกเมื่อวันที่9เดือน9นะครับเป็นฤกษ์มงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับ เป็นลาภผลพูนทวีนะครับ เมตตามหานิยม เจริญรุ่งเรืองนะครับค้าขายโดยเฉพาะใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ แฟนใช้เหรียญรุ่นนี้เลยนะครับใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ ตามชื่อเลยนะครับพุทธคุณตามชื่อเลยนะครับ ลาภผลพูนทวีเฮงเฮงรวยๆเจ้าสัวอีกนะครับ3เหรียญนะครับ3เหรียญใครเป็นพ่อค้านะครับ ใครที่ทำมาค้าขายนะครับ ช่วงนี้ราคาก็ขยับเป็นรายวันนะครับเนื่องจากมี พุทธศาสนิกชนต่างๆนะครับ มาเช่าบูชาเนี่ยที่วัดก็ทุกวันนะครับจำนวนมากเต็มลานจอดรถทุกวันนะครับ ราคาก็ไปจริงนะครับลุงโตก็ กว่าจะหามาได้องค์หนึ่งก็ต้องใช้ความสามารถพอสมควรนะครับ ปัจจุบันก็ 1,600 บาทครับ กลับมาปี 62 นะครับ ปี 62 มี เจ้าสัวนะครับ ใครที่ ค้าขายนะครับเจ้าสัวเลยนะครับเจ้าสัวบูชาเหรียญเจ้าสัวเลยนะครับเก็บไว้ที่บ้านก็เป็นมงคลนะครับจะเลี่ยมขึ้นคอก็ยิ่งเป็นมงคลกับตัวเรานะครับ เพราะว่าพระทุกองค์นะครับที่หลวงปู่ได้เมตตาปลุกเสกให้นะครับมีพุทธคุณครับ ใครที่บูชาก็จะมีความรู้สึกนะครับพิสูจน์ได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ เจ้าสัวรับผลพุนทวีนะครับลุงโตก็แนะนำ3รุ่นเลยนะครับเหรียญเจ้าสัวรับผลพุนทวีและเฮงเฮงรวย3เหรียญนี้นะครับติดตัวเลยนะครับใครที่ทำมาค้าขายต่างๆนะครับทำกิจการต่างๆนะครับ เนื้อทองแดงตอนนี้ก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับขยับไปเรื่อยๆ ของลุงโตก็ อันนี้ก็ ราคาก็เช่าบูชา 1,300 บาทครับ เนื้อฝาบาทก็มีนะครับเนื้อฝาบาท ฝาบาทก็ 2,000 ถ้วนนะครับถ้าไม่แกะซีลนี่ขอเป็น 2,500 บาทนะครับรุ่นเลขสวยตั้งแต่เนื้อฝาบาทก็จะมี ต่อโค้ดนะครับแล้วมีเลข run number นะครับเนื้อฝาบาททองแดงไม่มีนะครับ เนื้อเงินมีนะครับเนื้อเงิน เจ้าสัวเนื้อเงินนะครับ เจ้าสัวเนื้อเงินก็ 8,000 บาทครับ เจริญพรบนนะครับเจริญพรบน เจริญพรบนนะครับ ใครที่ทำงานต่างๆนะครับเช่าเหรียญเจริญพร ไว้นะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับตามพุทธคุณนะครับ เจริญพรบนนะครับ เป็นเหรียญผิวรุ้งนะครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับ ถ้าผิวไฟก็จะราคา ก็ ขึ้น 5,000 6,000 นะครับถ้าผิวรุ้งก็ 3,000 บาทครับ มีเม็ดแตงด้วยนะครับชุด8รอบมีทั้งเม็ดแตงมีทั้ง นาคปกนะครับเม็ดแตงก็600 บาทนะครับชุด8รอบนี้ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับสร้างกันไม่ได้จำนวนมากนะครับเม็ดแตงทองแดงก็ 9,999 นะ เหรียญนะครับ นาคปกก็มีนะครับนาคปก ก็500 บาทลุงโตก็ให้ชมบ่อยแล้วนะครับพระนาคปก นาคปกอยู่นี่นะครับนาคปกก็500 บาทพร้อมส่งนะครับเท่าไหร่ลุงโตก็ส่งให้นะครับแล้วก็จะ รีบส่งให้เพื่อนๆทุกคนนะครับทั่วประเทศนะครับต่างชาติก็ถ้าประเทศใกล้เคียงก็พอส่งได้นะครับ ก็มีเพื่อนต่างชาตินะครับแต่ว่าพักอยู่ในประเทศไทยนะครับ3ท่านแล้วนะครับที่เช่าผ้าจากลุงโตไปนะครับ สำหรับวันนี้ลุงโตก็ขอจบเท่านี้ครับเพื่อนๆครับ รักษาสุขภาพนะครับช่วงนี้พายุโนอึลนะครับฝนก็เริ่มจะซาลงนะครับก็ไม่ทราบว่าจะมีพายุลูกใหม่เข้ามาอีกหรือเปล่านะครับ ขอ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามทางช่องลุงโตพระเครื่องนะครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ